สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวจะพาเที่ยวตลาดครับพี่น้องครับ ตลาดข้างบ้านนี่แหละนะ มาแล้วนี่อยู่ข้างบ้านนะห่างบ้าน 20 เมตรนะครับ ณิชาวันนี้หนูมาซื้ออะไรลูก มันจะมาซื้ออะไรลูก ชื่ออะไรลูก หนาวไหมลูก บัวปากว่าลูกหนาวครับพี่น้องครับ วันนี้อากาศเย็นนะ 16 องศานะครับ
โอ
16 อ้งศา ตอนนี้ได้ผักแล้วบ่ ก็ซื้อผักเตรียมไว้เย็นนี้นะครับ เย็นนี้ทำยำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาดูตลาดว่ามีอะไรนะพี่น้องนะครับ คุณยายหนาวไหมคุณยายหนาวป่ะเจ้านะ หนาวบ่
หนาวจ้า
ที่วันว่าหนาว วันนี้อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ผักก็งามบ่บาดเถอะเนี่ย เนาะร่มมันถึงร่มผลเนาะนะครับ เอาไปเบิ่งกันนะทางไหนมีอะไรเนาะ ฝั่งนี้ก็ผักคะน้าป้าคะน้าคือโพดคือโพดแท้ อะไรนะนี่ เขียงพันตัวนี่โอ้มีกบเอฟด้วยนะกบเอฟกบเอฟพี่น้อง ปลาดุกก็มีนะตัวสด กบย่างก็มีป่ะนี่ มีกบย่างด้วยนะฮะ บาโทนะ นี่ครับย่างกันสดๆเลยตอนนี้นะในหน้างานเลยนะครับ ปลาดุกย่างก็มี ก็เป็นบรรยากาศตลาดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะโอ้ยว่าไงเจ๊เปิ้ล
หนาว
เจ๊เปิ้ลหนาวไหมเจ๊เปิ้ล
มาทายในงามคนขี้ไล่นะงามคนงามๆมาทาย
โอ้ ว่าอยู่นี่ตัวงานทุกเทียอยู่บ่ <laughs> นะครับนี่โอ้ยอะ มะขามหวาน หวานทุกลูกไหมเนี่ย
หวานเลยเนาะ
หวานทุกหน่วยเนาะเสียมอะไรมันห่อไปดีโพดเสียมอะไรครับ
เออ
เนี่ยเราห่อไปดีครับโพด
มาได้ย่านพ่อน้อยสม
ขันกองไปแค่นี้ไป อ้าวพี่พอสวัสดี นี่ครับเจ้าของตลาด <laughs> หนาวที่พ่อมันนี่หนาวบ่
อ๋อเย็นแรก
เนาะมันนี่เย็นนี่เนาะโอ้ยทำไมมาถึงมือครับ
ขึ้นนี่โอ้ย
อยู่แล้ว
ใจไปเฮียนมาแปลนหลอมา
ครับ อันนี้คุณพ่อนะคุณพ่อบุญนะครับผมพ่อบุญนะครับ
จะไปหา
ผู้จัดการตลาดนี่เลยนะ นะครับ เจ้าพ่อตลาด ผลไม้รากไม้มีเสือนสุย่างครับผมเนี่ยราคาตามนี้ละ
โกงนี่ต้นมัน
เอาสมก็หลายราคาแต่วันเถอะก็บ่ขายทอกันหลด
ให้คนมีเงินกับคนมีเงิน
ก็จะมีสู่คนตัวเงินแม่ เอ้ย อันนึงเหลี่ยมพี่น้องอันนึงเหลี่ยมนี่ขึ้นอีก5 บาทวะ
โลละร้อย
อันนึงบ่เหลี่ยมนี่30 บาทเนาะโอ้ยขอยก็ซื้อบ่เหลี่ยมแล้วเนาะ <laughs> นะครับ อ้าวทางนี้มีอย่างน้อนี่เนาะ ทางนี้มีเห็ดบ่ครับ เห็ด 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 โอ้ สอบจักบาทนี่พ่อนี่
80
ถุงมันจักโลพ่อนี่
โลกว่า
โอ้ ประมาณกิโลครึ่งๆ พู้นแหละเนาะ 80 บาทพี่น้องเนี่ย ครับ โอ้ย ไปดัก เอาดักคนให้หยัง ถ้าเอาปลาพอดีว่ะ ปลาดุก ปลาดุกก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ย น่ากินคือหลายทั้งหมดนี่ เอามีทันด้วยเหรอ ทัน ทันนะ
สมมาบอกสมมา
อ่ะ อันนี้ทันนี่พุทราเนาะ พุทรานะพี่น้อง ทัน
คักอยู่ดอกน้องกับพ่อ
อันนี้ อีหยังนี่ บักหอยบ่
หัวบักหอยเชอรี่
เอาตัวหัวมาบอกก็บ่เปียกว่าน้ำรถ
บ่
เออ พอดีแม่ค้าอยู่นี่มันหยอกได้หมดครับพี่น้อง หยอกกันได้หมดทุกคนครับพี่น้องครับ
มันหยอกยังไงมันหลานเขยเจ้าของ
แต่ว่าเจ้าของก็เลยหยอกได้พี่น้อง หยอกเลยเนาะ
คักอยู่ดอก
อันนี้หอยนะพี่น้องเด้อ ไผมาจูบนี่เด้อหอยอ่ะ หอยขม หมหอยกับมีครับพุ่น เต็ม
เบี้ย เบี้ย เบี้ยบักพริก เบี้ยบักพริก
เว้ย
เออ เบี้ยผักอีตู่
ผักอีตู่สนอกคือ โอ้ย แต่ผู้ขายก็บอกว่าถือว่าพริกไว้ได้ไหม ผักอีตู่พี่น้อง มีส้มมอด้วยนะ
มันเป็นตาเมีย มันเป็นตาเมียเบี้ยบักพริกอยู่ เพราะว่ามันโลละ 220
อันนี้หมากส้มมอครับ หมากส้มมอนี่ครับ หมากส้มมอ กินแล้วมากินน้ำหวานๆ นี่เนาะ
แม่น
เป็นยาด้วยเนี่ย แม่นครับ เป็นยาครับ เป็นยาระบายนะพี่น้องนะ นะครับ จักบาทละเนี่ย ถุงจักบาทเนี่ย
10 บาทจ้า
10 บาทพี่น้องครับ 10 บาทได้หลายหน่วยด้วยเนี่ย
เป็นยังไงมันโฆษณา
ได้อยู่ดอกบาท 2 เดี๋ยวเบิ่ง
ไม่ใช่มันขายดี
บาท 2 บาท 2 นะครับ ขยับมาทางนี้มันกระรวย กระรวยนะ กระรวยนะครับ กระรวยก็มีนะ
จังได้หลาย
อ้าว ปลาทูก็มีนะครับ มาทางนี้มันยังระบาดนี่ อาหารสด
ก็สดค่ะ
อาหารสดนะ สดแล้วก็สดอีกนะครับ มีส่วนสุยางที่นอนแล้วเนาะ โอ้ย แม่ค้าก็สิหนาว แต่คือข้อข้าข้อเนี่ยแต่นะครับ
หนาวค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดบ้านๆ เรานี่แหละพี่น้องเด้อนะฮะ ทางนี้เป็นของใส่ของสอยนะครับ พลาสติก 10 บาท 20 บาท แล้วก็นี่แหละ หลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้อง หมวกอีโมงก็มีครับช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศมันหนาวครับ หมวกอีโมงมีขายเด้อ หมวกอีโมงนะครับ มาทางนี้มีอะไร อันนี้เห็ดหยัง เห็ดเฟืองบ่ครับ
จ้า เห็ดเฟืองค่ะ
เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง ถุงจักบาทนี่
ถุง 80 จ้า โล
80 บาท 1 กิโลนะครับ เห็ดจุ่มๆ กำลังดีเลยดินี่
แม่นยังว่าเจ็บ
โอ้ งามงามงามพี่น้อง งามแฮง อันนี้ไข่เป็ดเลี้ยงเองวะนี่ เห็นบ่นี่ ไข่เป็ดนะ
จ้า
พริกเผาพริกป่นก็มีนะ อันนี้คือกระแยงใช่ไหมนี่
บ่จ้ะ ผักแกน
เอ้า ขม ผักแกนขมบ่
จ้า
โอ้ย ผมก็บอกผิดพี่น้อง ผักแกนขมพะนะ ผักขมว่าซั่น ใส่กับแกงปลาบ่
แม่น
เข้ากันคักเลยแม่นบ่ โอ้ย อันนั้นก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผักแกนขม
หอยขม หอยขม โอ้ หลายแหงขม มีอีปูนำพี่น้อง อีปูก็มีนะ อีปูนะเนี่ย ปู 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 พี่น้อง ปูนะ ถุงจักบาทปูนี่แม่นี่ ปูนาหรือปูเลี้ยง
ปูนาปูนา
ปูนาขุดสดๆเป็นบ่
ใช่จะมีแต่ยามนี้เลย
มีแต่ยามนี้
จากหน่อยมันแข็ง
อีกหน่อยอย่าถามหาเพราะไม่ใช่ยามใช่ไหม
เออขุดได้อยู่แต่จะถึงหรือเปล่าไม่รู้
เพราะมันเลิกดิ
<laughs> มันเลิก
มันเลิกมันเลิก ถ้ายามนี้จะมีนะแต่ว่าจากหน่อยจะไม่ใช่ยามนะหาไม่มีนะปูนาเนี่ยนะ ถุงเท่าไหร่นี่ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละ20
โอ้20 บาทพี่น้อง20 บาท20 บาทก็ได้หลายตัวอยู่เด้อเนี่ยเด้อไม่ต้องไปขุดพญานะพี่น้องซื้อรถนะครับ ถุงละ20 บาทเอาไปดองเนี่ย นับมานี่มันยังอันนี้ก็ปูอีกกันบ่นี่ อันนี้ก็อีปูอีกพี่น้องว่าปูคือหลายเสียบัดนี้
หลายปูหลาย
ปูนาปูนาปูนา20 บาทอันนี้ตัว คอลอแค่แล่นะ ครับ หาช่วงล่างก็มีอีกติ โอ้มีเป็นถาดเลยบัดนี้มีเป็นกะละมังพี่น้อง ไปหาอะไรคักแน่วะทีแม่
โอ้ยมันหลายคน
มันหลายหาซอยกันบ่นะครับ10ไป20 บาทด้วยกันเนาะเนี่ยเนาะถุง20 บาทครับพี่น้องครับ ถ้านี่กับพริกผงนะครับกล้วยคืองามแท้เดี๋ยวมีหุยอยู่นี่ กล้วยจักบาทที่แม่เนี่ย30 บาทกล้วยเขาเอิ้นกล้วยหยังงอนนี่ คันว่าไข่ก็ว่าแม่นเนาะ
เออกล้วยหอม
หอมบ่ครับ
อันนั้นน้ำว่านี่
หมูน้ำว่า20 บาท20 บาท25 บาทนะครับพี่น้องครับ กลับมาทางนี้เป็นผักสดนะฮะปลูกเองแน่นอนนะครับดูทรงแล้วนะ กำลังตั้งห่านครับพี่น้องครับ วันนี้แม่ค้าตื่นสวยครับมันหนาวครับ แม่ค้าตื่นสวยครับพี่น้องครับ อากาศมันเย็นวันนี้เนาะนะครับโอ้ยผักงามผักงามพี่น้องเอ้ยนะครับ อันทางนี้สิมันของอุ่นดอกนี่เนาะนี่เนาะ ทางนี้มันของอุ่นครับผม พ่อค้ารูปหล่อเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับนี่ครับรูปหล่อเจ้าเดิม มาเจ้าคือเจ้าหลายเด้อพระอิฐ
มันเฮากินแต่เหล้าหลายเขาว่ากินน้ำเต้าหู้จังหู้
เอา กินนะ
มันหู้
ตอนนี้พ่อต้องควบมันบ่
ว่าต้องกินน้ำเต้าหู้
เฮ้ยต้องกินน้ำเต้าหู้เนาะเอาลองกินเบิ่งเดี๋ยวมันหู้เอาไว้
นี่แหละ
โอ้ได้ครับคักคักคักปลาต้องโกเฝ้าซื้อเด้อมาสร้างหมดเด้อเจ้านี่ขายดีครับพี่น้องครับ
มีเจ้าเดียวเลย
แหมมีเจ้าเดียวครับ ซื้อหลายไปไหนมาเนี่ย ซื้อมัดร้อยนี่บ่
จ้าวันนี้ซื้อหมดเลย
โอ้ ซื้อมัดร้อยจะกินเบิดแล้วครับผม
เอาไปไว้ถ่ายกินมื้ออื่นนะ
โอ้ยหอมมื้ออื่นกินไหมตัวเนาะมันสิแซ่บหรือหอมมื้ออื่นน่ะ
เนี่ยเพิ่นมาขายมื้ออื่น
มันอุ่นกินบ่ได้เด้อ นะครับก็ประมาณนี้นะครับตลาดวันนี้วันพฤหัสเนาะนะครับพฤหัสที่31นะครับมีตลาดที่ข้างบ้านพอดีนะฮะ ข้างบ้านผมใกล้ๆนะย่างผมท่ามากับแมนแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องแนวซื้อแนวขายก็ตามฤดูกาลตามบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าผักในงามอีหลีจ้ะ
ลูกจะควัก
ลูกสาวผมไปเฮ็ดหยังมันไปเล่นกบติ อ๋อลูกสาวเขาไปใส่ละ เอาอีหลาไปเล่นกบบ่ลูก ไหนไหนดูจบปะลูกจบอยู่ไหนลูกเจ๊จบอ่ะ ไหนจบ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 ฮะ ยังเนี่ยจบ จบปะลูก ปลาจ้ะเอ๊ะ ปลาลูกว้าวรู้จักปลาด้วยเก่งแต่ว่า ณิชาจะจบไปลูกเอาไปปิ้งปะลูก นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
พี่อะไรนั่นนี่
นี่ไหม
ปิ้งเดียว
อะไรนี่ ยังนี่ลูก ยังนี่ ปิ้งจบไปลูกหนูอยากไปลูก ฮะอยากจะปิ้งจบไหม เอออยากปิ้งจบไปลูกโอ้ได้ครับน้องณิชาท่องขึ้นใจแล้วปิ้งจบนะครับ ไปเดินกลับบ้านเราได้แล้วได้ของแล้วไป ไปณิชาจะกลับบ้านแล้วนะจ้าเลาะตลาดแล้วครับพี่น้องครับ ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็วๆๆๆ ไปเลยลูกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะเป็นบรรยากาศบ้านๆนะพี่น้องนะครับตอนนี้ก็บรรดาลูกค้ากำลังทยอยมานะครับ โอ้อากาศมันหนาวเนาะวันนี้นะ โอ้บนฟ้าก็จะมีว่าวอยู่นั้น2 ดวงนะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้สวัสดีครับ